เป็นเรื่องของอดีตทหารพรานหญิงค่ะออกมาร้องขอความเป็นธรรมนะคะเพราะว่ามีทหารรุ่นพี่บุกมาที่บ้านพยายามจะล่วงละเมิดเธอแต่ว่าเธอหนีรอดมาได้แต่ได้รับผลกระทบนะคะเกิดอาการเครียดคิดสั้นทีนี้พอไปร้องผู้ใหญ่ผู้ใหญ่กลับตำหนิเธอแต่ว่าผู้ก่อเหตุได้เลื่อนยศค่ะ นี่นะคะเป็นคลิปที่อดีตทหารพรานหญิงอายุ ยี่สิบแปด ปีผู้เสียหายนะคะถ่ายเอาไว้ขณะที่รุ่นพี่ทหารบุกเข้ามาในบ้านหวังจะขืนใจแล้วยังนั่งเฝ้าหน้าบ้านห้ามเธอหนีไปไหนด้วยเธอเล่าว่าเธอป่วยโรคซึมเศร้าจากการทำงานในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้มานานกว่าเจ็ดปีจึงเข้ามาพักรักษาตัวที่บ้านพักของแฟนหนุ่มซึ่งอยู่ในค่ายทหารแห่งหนึ่งในจังหวัดพิษณุโลกเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาวันเกิดเหตุคือ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนประมาณ ห้าทุ่ม มีเสียงคนมาเขย่าประตูบ้าน เธอกลัวค่ะ ไปหยิบมีดหลังบ้านมาก่อนเลย ค่อยๆเปิดประตูดูว่าใคร อ้าว เป็นทหารรุ่นพี่ของแฟนหนุ่มรู้จักกัน อ่ะ โล่งใจ เอามีดไปเก็บนะคะ จากนั้นทหารรุ่นพี่คนนี้เดินตามเข้ามาในบ้าน มาขอกอด ขอหอม เธอตกใจค่ะ ก็เลยหยิบมีดมาขู่ให้ออกจากบ้าน แล้วก็โทรศัพท์บอกแฟน กระทั่งแฟนติดต่อรุ่นพี่อีกคนให้มาช่วยไล่ผู้ก่อเหตุไป หลังเกิดเหตุนะคะ เธอไปยื่นเรื่องร้องเรียนไปยังหน่วยงานต้นสังกัด แต่กลับถูกบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัว เป็นเรื่องส่วนบุคคลไม่เกี่ยวกับหน่วยงาน เธอก็เลยไปร้องเรียนค่ะ ยังแอปพลิเคชันของกองทัพบก เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม ผ่านไป สาม วัน เธอถูกต้นสังกัดตำหนิว่าสร้างความเสื่อมเสียให้กับหน่วยงาน แล้วก็บังคับให้เซ็นใบลาออก ให้มีผลย้อนหลังด้วย ตั้งแต่ หนึ่ง ธันวาคม รวมถึงแฟนหนุ่มของเธอก็ถูกหน่วยงานต่อว่าด้วย เธอก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม เพราะเธอถูกคุกคาม แต่ว่าผู้ก่อเหตุกลับได้เลื่อนยศค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาร้องเรียนที่กองบัญชาการกองทัพบกค่ะ
เขาบอกว่าอ้าว มีปัญหาแบบนี้แบบนี้ร้องมีไปร้องอย่างนี้นะมันผิดขั้นตอนมันข้ามหน้าข้ามตา กองทัพนะอะไรกองทัพภาคนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยคุณไปร้องทบซึ่งมันแบบ มันเป็นเรื่องใหญ่มากนะคุณรู้ไหมคุณรับมือได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยให้เขียนใบลาออกณเวลานั้นเลยความเป็นธรรมของหนูอ่ะ หนูทำอะไรผิดอ่ะ ถึง ให้หนูออก ถึงให้หนูเขียนหนังสือออกทั้งที่ หนูเป็นผู้หญิง แล้วหนูแบบมีแค่มีด ถือมือสั่นๆอย่างเงี้ยค่ะ ไอสิ่งที่หนูเจอเนี่ย มันมันมันหนูมันเป็นสิ่งที่หนูควรได้รับ แล้วหรือยัง
เนี่ยครับเป็นใครก็รับไม่ได้พอไปฟ้องปรากฏว่าให้เขียนใบลาออกเธอบอกว่ารับไม่ได้กับความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้นเธอเครียดถึงขั้นเขียนจดหมายลาตายในทำนองบอกว่าในชีวิตรั้วทหารไม่มีความเป็นธรรมให้หมดสิ้นความศรัทธาในผู้บังคับบัญชาทุกคน แล้วขอให้ยุติ การให้ยุติชีวิตของตัวเองเธอพยายามบอกว่าจะปลิดชีพตัวเองมาหลายครั้งแต่โชคดีแฟนมาช่วยได้ทันหลังจากที่ไปยื่นให้กองบัญชาการกองทัพบกแล้วเธอบอกว่าหลังจากนี้ชีวิตก็คลายความกังวลมากขึ้นเพราะว่าผู้ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยรับปากบอกว่าจะมีการแก้ไขปัญหาให้เอาเป็นว่าล่าสุดครับหน่วยงานต้นสังกัดเนี่ยสั่งขังทหารรุ่นพี่ผู้ก่อเหตุแล้วเป็นเวลา
ค่ะ
สิบห้า วันเพื่อสอบสวนข้อเท็จจริงเนื่องจากบ้านพักในค่ายทหารมีระเบียบอยู่แล้วหากสร้างความวุ่นวายภายในค่ายก็จะต้องถูกให้ออกจากบ้านพักแล้วก็จะมีการเร่งตรวจสอบแล้วก็ดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุต่อไปส่วนน้องคนนี้ก็บอกว่าไปแจ้งความไว้แล้วที่สภ.เมืองพิษณุโลกยืนยันจะดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุดครับ
สำนึกให้มันจริงๆ เพราะว่า คุณไม่มีความสำนึกเลยอ่ะ คุณแบบพอมานั่งคุยกันจับโต๊ะคุยกันอ่ะ ก็สัทำหน้าสำนึกทีนึง แต่คนเจ็บปวดมีแต่หนูคนเดียวอ่ะ มัน ต่อให้หนูจะเรียกเงินเขาไปเท่าไหร่หรือเขาจะจ่ายหนูมาเท่าไหร่อ่ะ มันก็ชดใช้ความรู้สึกของหนูที่มันเสียไปไม่ได้จริงๆอะค่ะ คุณต้องได้รับผลของที่คุณทำ กับ หนู แบบ เวรเวรกรรมมันมีจริงอะค่ะ
ขณะที่คุณกันจอมพลังนะคะบอกว่าได้ประสานไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ดำเนินการอย่างถึงที่สุดและขณะเดียวกันกองทัพก็รับปากว่าจะไม่ช่วยเหลือใดๆผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูกพร้อมชื่นชมแอปพลิเคชันร้องเรียนของกองทัพบกที่ทำงานรวดเร็วร้องเรียนไปสองวันก็สั่งขังผู้ก่อเหตุทันทีนะคะก็อยากแนะนำไปถึงฐานชั้นผู้น้อยถ้ามีเหตุไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยแจ้งได้ที่แอปพลิเคชันดังกล่าวด้วยนะคะ
ครับ